แต่ก็เหมือนจะง่วงเลยนะ
โอ้โหจูบกันไม่เหมือนในละครหน่อยครับมันโอ้โห
เหี้ยเหอะ
โอ้โห
ฮะ แม่ว่า
เหี้ยเหอะใครเขียนขึ้นมา
แม่ใจเย็นๆ
จูบกันในเหมือนละคร
ไม่ได้ไม่ได้มันมันเป็นบทในละครเนาะทุกคน
ใช่ ถ้าจูบกันตอนนี้มันจะโดนบล็อก
อีเข้ม
มันโดนปิดกั้น
นอนไม่หลับดูมุกดาอยู่
Where are you doing?
Where are you อยู่ไหน
นี่เขาถามมาเนี่ย
อยู่บ้าน อยู่บ้านพี่หนิงค่ะ พี่มุกดูแลผิวยังไง
ฉัน มีเวทมนต์
กินวิตามินค่ะกินวิตามินแล้วก็
นี่ไงพี่เข้ม
อืม
ดูแลผิวยังไง
หนูอยากเกิด
ไม่มีหัวเข่า
ก็ทาครีมปกตินะคะ
แต่ไม่มีหัว
แต่ก็แบบก็ใช้ชีวิตค่อนข้างสนุกสนานเหมือนกันนะไม่ได้แบบไม่ได้ขนาดนั้นนะคะ
มีหน้าหนูกลมมาก
นิดหน่อยนะ
ใช่ใช่พรุ่งนี้มาทุรสโลกันนะคะหกโมงเย็นกลับมารีรันอีกครั้งหนึ่ง
เรื่องอะไร
มาทุรสโลกันค่ะ
ทำไมละครรีรันเยอะจังเลย
อืม
โอ้ย
นิดหน่อยนะ
ฮะ
ลงไลฟ์กี่โมงครับ อุ้ยทำไมพี่น่ารักจัง
น้ำจิ้มไก่กับน้ำจิ้มใส
พี่มุก ทำไมมันไม่ได้พี่มุกอะ
โอ้ งัดหน้าตัวเอง
เข้มข้าวมันไก่สิงคโปร์กินไหม
เอา
Girls
กินเลยกินกิน
ขายเดินมา
จบไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์
มีซุปมะนาวดองกับซุปใสเอาอะไร
คืบใส่
ใสครับ
พี่มุก
ใส่หัว ซุปใสกันหมดเลยนะ เขากี่ห่อ
อื
หนึ่ง
ม
หนึ่งสอง
เข้มเอ้ย
มันมีข้าวมันไก่อีกที่หนึ่งที่
เข้มเอ้ย
ที่อร่อยอร่อยมันชื่อว่าอะไรนะ
ที่ไหน
ก็สั่งห่อแล้วก็สั่งไก่แยกมาก็ได้ครับ
ข้าวมันไก่สิงคโปร์แหละแต่ว่ามันเป็นชื่อ
พี่เคยกินแต่แต่ใต้
ไอ้ที่
Bro
เซ็นทรัลลาด
ที่ในห้างอะเออ
พี่เข้มหนูไม่มีกล้าม
มันชื่ออะไรนะ
เซ็นทรัลลาด
ให้เน็ก
อาลืมอ่ะ
หนูมีแค่เน็กเลย
เออพอพูด
Oh my
เออเอาไก่
god
บุญตงกี
แยก
โลกี
บุญตง
Besties
เออบุญตรงกี่ฮะ
ใช่ หนูก็นึกอยู่ว่ามันชื่ออะไร
เออบุญตรงกี่โอเคข้าวมันไก่บุญตรงกี่ทองหล่อ บุญปิดไปแล้วแน่เลย
พี่เข้มดูของหนูดิ
ไอ้ตรงนี้หมดปิดไปแล้ว
มันมีนิดเดียว
ว่าหนูมีกล้ามไหม
ใช่ค่ะเริ่มเริ่มตอนแรก
อุ้ยแข็งปากเลยอ่ะ
บุญตรง
หนูเล่นบาส
กี่
ก็หนูแล้วหนูแข็งปาก เลยอ่ะ
หนูเล่นบาสเยอะดูดิ
พี่มุกยังไม่มีเหมือนหนูเลย
บุญตรงกี่
แรงนะ
I love you พี่
โอ้
หนูเคย
อีกแล้ว
หนู
เอ้ยของน้องแข็งจริงจับดูยัง
สั่งได้ละ
ก็น้องเล่นบาสไง
หนูเล่นบาสแล้วหนูก็โหนบาร์เยอะไปนิดนึงอะ
ของมุกไม่มีเลยอะ
อีแคม
มันมีพี่แค่บอกกล้ามหนูแข็ง
สองคนเนี่ย
หนูรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ
ปากเลยอะ
อืม
คือ
ดูดิ
ฉันต้องรู้สึกยังไงเมื่อ
น่ากลัวมาก
พี่น้องนั่งพูดกันว่าน้องมีกล้ามแอนพี่ไม่มีกล้าม
ล่าสุด ล่าสุดหนูเพิ่ง discover ว่าหนูมีกล้ามก็คือเมื่อกี้ไง
อืมใช่ แล้วยังไงพี่ไม่มีไง
ใช่
มีนิดนึง
ดูจิ้ม
small mini กล้าม
สมองไม่มีมีแต่เซลลูไลท์
มินิเก้า
It's cute พี่มุกมันน่ารักเห็นไหม
อุ้ยอุ้ยเขาส่งมงกุฎให้มุกเลย
ขอบคุณค่ะ
ปิดไปไหม ใช่เมื่อกี้นี้
แต่เนี้ยเท่โคตรเท่เลยอะ อึบโอ้โห โคตรเท่
ของพี่เข้มของพี่เข้มแข็ง ของพี่เข้มแข็งมาก ล่าสุด ข้างนี้หนูเยอะเพราะว่าข้างนี้หนูเล่นบ่อยเกิน พี่เข้มดูดิ
โอ้โห
น่ากลัว
โคตรเท่ดูของพี่มุกดิ
แรงมาก
เข้ม
ดูดินะ
อย่าง
ไม่ของพี่มุกก็มีแต่ว่ามันมันมีแบบไหนนะฮะ มินิ
มันมีแบบนี้
มันแสบปะล่ะ
น่ารัก
อยากถีบตกน้ำทั้งคู่แล้วตอนเนี้ยคือยังไม่หยุดยังไม่หยุดมัน small มันมินิเป็นยังไง
A little bit
มันนิดเดียวเองพี่มุกมันน่ารักมันมินิไง ของหนูของหนูของของหนูของหนู big
ขอบคุณคุณนโม
ขอบคุณค่ะคุณธโม
ของหนู big ของพี่เจของพี่เข้มจัมโบ้ของพี่มุกมินิไง
ยังให้เกียรติคำว่ามินิ
นี่นี่
มินิ
มินิ
พี่เข้มหนูว่ายน้ำด้วยไงแล้วแบบหนูต้องว่ายอย่างเงี้ย
อืม หนูก็เลยแบบมีกล้ามใช่ไหม
มันก็เลยขึ้นแล้วหนูก็เล่นบาสด้วย
เอาจริงๆนะ ทุกคนไม่ง่วงนอนแหละ
แล้วหนูก็เต้นด้วย
นี่กี่โมงแล้วเนี่ย
แล้วเต้นมัน ต้องล็อกแขนแล้วมันแบบ
ห้าพันเจ็ด
สู้กับลม
รอไฟน้ำค้างใช่ค่ะรอเลย
ปลายปีค่ะ
สนุกมากทุกคนไม่รู้เหมือนกัน ปลายปี
ถูกไหม
บูลลี่เก่งสองพี่น้อง ไม่ใช่ไม่ได้บูลลี่แต่ไม่มีจริง
อืม อะไร
อะไร มีให้ดูอีกไหมคะ ดูได้ปะ อยู่ที่พี่ชะอ๋อออฟฟิศอย่างเดียวไม่มีไฟล์ไม่มีอะไร
พี่มุก ไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว
ๆเวลาอยู่กับน้องเราต้องแบบเราต้องโหดเราต้องโหด
หนูจะเต้นเพลงนี้เหรอ
ตื่นเต้นแล้ว
หนูต้องวางแนวตั้งบ้างมันถึงจะเท่
อ๋อพี่พี่ต้องค่อยๆเข้าไปใช่ไหมฮะ
ใช่
นี่ตอนเขาดึงเธอก็เข้าไปแบบ
โอเคไหม
อ๋อ
ช้า
พี่แค่มาเข้ามาช้าๆนะ
เชื่อ
ๆอ่ะดูสองคนเต้นกัน
มันมีของแน่นอน
แล้ว
ก็อยากทำงานคู่กันไงไปถ่าย
เธอจะหลบทำไมเธออยู่ห่างอยู่แล้วค่ะ
เนี่ยทำไมต้องทำหน้า
เดี๋ยวรอดูคลิปกันนะคะทุกคน
อะไรนะไหนทำทำไงนะ อะไรนะนี่
My brother guys.
ต้องทำหน้า
ตะตะ แค่นี้แค่ตะตะ
อืม
เออแค่นั้น
นี่ที่มันจะมีหน้าแบบ
มามี
มันเป็นจังหวะเพลงไง
เฮ้ยเต้นเต้นเต้นหน่อยดิเต้นหน่อยดิเต้นหน่อยเต้นหน่อย
ฮะเต้นไปแล้วไงในไอจีไม่ได้ดู
ดูแล้วก็เต้นตอนนี้ไงหมายถึงว่าเต้นตอนนี้ไง
พี่มุกเต้นกับหนูนะรอบหนึ่ง
ได้อ่ะมาไปเต้นกับน้องอ่ะขยับมา
หนูนะ ไป Hey, how do you like เฮ้ย
เมีย
รู้สึกแบบ
ยาม
ไม่เดี๋ยวพี่แค่เข้าไป
ยาม
โอเคได้
ตอนหนูดึงเอง
มันดูเหงานะ โอ้ยโอ้โหโอ้ยชาบู ชาบู เอาขอบคุณเขาสิขอบคุณพี่เขาสิ
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
ยามลมซอยมาพาใจหลวงหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นเคยลันเจิน ก่อนเคยสุขเคยสมเคยสุขเคยสันชิดเชยอีชวน ต่างกันสุดคำหวนแล้วลมกับหวนหวนหัวใจคำนึง
เหมือนเพลงมัน
อัน
ปะ
ลำอัน
เออลองใหม่
ฉันยังจดจำ
จบ
เต้นบวกด้วยเมื่อกี้
เขาอุตส่าห์เล่นดีๆโอ้จังหวะกำลังได้เลย
พี่เข้มเอ้ยขอร้องเถอะ ขอครั้งหนึ่งนะ
ยังไง โอ้หกพันแล้วครับสวัสดีหกพันนะฮะ คนที่เข้ามาดูไม่หลับไม่นอนกันแล้วนะฮะตอนนี้ก็โอ้ขอบคุณหมวกต๊อดแตดนะครับ ที่ส่งเข้ามาเป็นกำลังใจในการไลฟ์ในครั้งนี้นะครับเราไลฟ์มาจะชั่วโมงเต็มแล้วนะครับ เสื้อสวยพี่เข้มสวยเจงสวยเจงน้องๆหกพันทำ challenge เลยต้องการยังไงว่ามันเลยน้อง
ไม่ไม่ได้หกพันน้อยไป
ต้องเท่าไหร่
นี่มันจะถึงแล้วปะ เนี่ยมันหกพันแล้วอีเข้ม
ก็หกพันแล้วไง
ไม่รู้จักดู
ก็ไม่ก็บอกแล้วว่าหกพันเขาก็บอกให้ทำ challenge ไง
อะไร
หมายถึงว่าเขาพิมพ์เข้ามา ไม่รู้เหมือนกัน ต่อยมวยไหมเราต่อยมวยกันไหม
โอ้
โอ้ไม่ใช่สิก็คุยกันก่อนสิแล้วค่อยต่อย
พี่เข้ม